สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมารู้จักตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับความหมายของตัวประกอบของจำนวนนับกันก่อนค่ะ ตัวประกอบของจำนวนนับคือ ตัวประกอบของจำนวนนับใดๆ คือจำนวนที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัว เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น ตัวประกอบของ แปด เราก็จะมาหาว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้ แปด บ้าง มีอะไรบ้างคะ มี หนึ่ง ตัวแรก คูณกับ แปด มีอะไรอีกบ้างคะ มี สอง คูณกับ สี่ มีตัวอื่นไหมคะ ไม่มีแล้ว แสดงว่าตัวประกอบของ แปด คือ หนึ่ง สอง สี่ และ แปด ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวประกอบของ เจ็ด คือ เราหาเหมือนเดิมค่ะ มีตัวใดบ้างที่คูณกันได้ เจ็ด จำนวนแรกคือ หนึ่ง คูณกับ เจ็ด มีตัวอื่นไหมคะที่คูณกันได้ เจ็ด ไม่มีแล้ว แสดงว่าตัวประกอบของ เจ็ด มีสองจำนวนคือ หนึ่ง และ และอะไรคะ และ เจ็ด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างข้อต่อมานะคะ ตัวประกอบของ สิบแปด คือ มีอะไรบ้างคะที่คูณกันได้ สิบแปด เหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกต้องเป็น หนึ่ง คูณกับ สิบแปด ตัวต่อมาล่ะคะ เป็น สอง คูณกับ เก้า ตัวถัดมาคือ สาม คูณกับ หก มีตัวอื่นไหมคะ ไม่มีแล้ว แสดงว่าตัวประกอบของ สิบแปด ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ มี หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด ตัวอย่างถัดมานะคะ เขาบอกว่า สาม เป็นตัวประกอบของ สองร้อยเจ็ดสิบ หรือไม่ ถ้าเราอยากทราบเราต้องนำ สาม ไปหาร สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ หารด้วยสาม หารด้วยสามนะคะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด หารลงตัวไหมคะ หารลงตัว แสดงว่าสามเป็น เป็นไหมคะ เป็นนะคะ เป็นตัวประกอบ ตัวประกอบ อ่า ข้อสุดท้าย ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะคะ จำนวนนับระหว่าง สิบห้า และ ห้าสิบ สิบห้า และ ห้าสิบ จำนวนใดบ้างที่มีแปดเป็นตัวประกอบ อ่า เราต้องดูก่อน คำว่าระหว่างแสดงว่า สิบห้า กับ ห้าสิบ เราไม่เอา เราเริ่มท่องแม่สูตรคูณเลยค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง เท่าไหร่คะ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก เอาได้ไหมคะ ไม่ได้แล้ว เพราะว่า ห้าสิบหก มากกว่า ห้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ แปด มีอะไรบ้างคะ มี ระหว่าง สิบห้า ห้าสิบ ก็มี สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ และ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ นี่คือตัวประ